ทางช่อง5ของเรารับมอบน้ำดื่มจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเพื่อส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคใต้ครับ พลเอกสรรเพชรพิเนตรบูรณะที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบนะครับ รับมอบน้ำดื่มจำนวนทั้งหมด 6,000 ขวดจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนมพัฒน์สมิตานนท์รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพร้อมด้วยคณบดีรองคณบดีและอาจารย์ประจำสาขาวิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับก็จะส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะครับภายใต้โครงการกองทัพบกโดยช่อง5รวมใจช่วยภัยพิบัติครับ
รู้สึกถึง ความยากลำบากนะครับของพี่น้องที่ประสบภัยในภาคใต้นะครับขณะนี้น้ำท่วมแล้วก็น่าจะขาดเรื่องของน้ำดื่มนะครับทางมสท.เองนะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางช่อง 5 ที่จะร่วมส่งต่อนะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับของชาวมสท.เนี่ยที่เป็นน้ำดื่มเนี่ยให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยอยู่ทางใต้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสถานการณ์จะคลี่คลายขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าทุกหน่วยงานก็คงช่วยเหลือกันอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ประสบภัยขอให้สถานการณ์คลี่คลายไปได้ด้วยดี
ช่อง5เราก็เป็นศูนย์กลางนะฮะในการรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือประชาชนจากทุกภาคส่วนทั้งรัฐเอกชนประชาชนส่งความห่วงใยส่งน้ำใจช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติรวมถึงบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้รับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะก็ขอบพระคุณทุกน้ำใจนะคะช่อง 5 เราก็พร้อมจะเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ